5 เคล็ดลับที่ช่วยให้ฝ้าจางอย่างเห็นผลและตรงจุด เรื่องฝ้านะคะ เกิดจากเรื่องของเม็ดสีเมลานินที่มันเข้มขึ้นมา แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราดูแลไม่ตรงจุดไม่ตอบโจทย์ ฝ้าที่มีอาจจะไม่ได้จางลง หนำซ้ำอาจจะเข้มขึ้นมาหรือว่าทำให้เกิดหน้าพังได้ ทีนี้เราต้องรู้ว่าเคล็ดลับมันต้องมีนะคะ วิธีดีๆ มันต้องมีค่ะ กับข้อแรกค่ะ ก็คือเราต้องรู้ว่าปัจจัยที่ทำให้เกิดฝ้าก็คือเรื่องของแสงแดดนะคะ ข้อแรกเราต้องทาครีมกันแดดทุกวันอย่างสม่ำเสมอขาดไม่ได้ ไม่ว่าวันที่เราอยู่ในร่มหรือนอกร่ม หรือว่าวันที่เราเนี่ยฝนตกแดดออก วันที่เราเนี่ยทำงานในออฟฟิศหรือว่า work from home ก็ต้องทาครีมกันแดดอย่างขาดไม่ได้ค่ะครีมกันแดดที่ให้เลือกใช้นะคะ ก็เลือก SPF 50 PA บวกบวก3บวกนะคะ3บวกในที่นี้จะกันได้ทั้ง UVA UVB และแสงสีฟ้า สิ่งที่มีเกราะคุ้มกันเราเองก็จะได้มั่นใจด้วย เพราะว่าการที่เราเนี่ยลุยไปตรงๆทำงานอยู่ท่ามกลางแสงไฟนีออน แสงไฟมือถืออุปกรณ์ไอทีหรือออกไปลุยกลางแจ้ง โดยที่ไม่ได้ทาครีมกันแดด อันนั้นล่ะค่ะ สะสมไปเรื่อยๆ ฝ้าคุณก็จะเข้ม ข้อแรกก็ต้องรู้เลยนะคะ ครีมกันแดดสำคัญมาก ทาทุกวันอย่างสม่ำเสมอ ข้อที่ 2 เมื่อเป็นฝ้าแล้วเราต้องหาครีมบำรุงที่ตอบโจทย์ในเรื่องของการลดเม็ดสีเมลานินอย่างปลอดภัย ครีมแรงสารแรงไม่เอานะคะ การที่เราไปกัดลอกหรือไปลอกฝ้าอยู่เรื่อยๆ การที่ไปลอกเนี่ยมันไม่ตรงจุด เนื่องจากว่าลอกหมายถึงเอาแค่ผิวชั้นนอกตรงนี้ออกไป แต่ฝ้ามันเป็นที่ข้างในค่ะ คือเรื่องของเม็ดสีเมลานินมันจะอยู่ชั้นที่ลึกเข้าไปอีก การที่เราลอกเอาแค่ผิวชั้นนอกออกไปเรื่อยๆ จะทำให้ผิวเราบาง พอผิวบางก็เกิดอาการไวต่อแสงนะคะ มันไม่ตอบโจทย์ ฝ้ายังไงก็กลับวนมาเป็นได้ และจะเป็นหนักขึ้นกว่าเก่าด้วย เพราะผิวที่บางไวต่อแสง พอออกไปเจอแดดกระตุ้นเลยค่ะ ทีนี้ฝ้าเพียบฝ้าพลึบฝ้าลึกเลย กลายเป็นฝ้าถาวร แต่สิ่งที่จะตอบโจทย์คือคุณหาบำรุงที่ลดเม็ดสีเมลานินมันมีนะคะ เป็นสารสกัดจากธรรมชาติง่ายๆเลยก็คือเอามาใช้เพื่อลดในเรื่องของการกระตุ้นเม็ดสีเมลานิน ตรงไปที่เอนไซม์ตัวที่ทำให้เม็ดสีเมลานินมันขึ้นมา ตรงนี้จะทำให้ผิวของคุณเนี่ย ในเรื่องของการดูแลฝ้าเห็นผลและปลอดภัยด้วย ข้อที่ 3 ค่ะ ก็คือเราจะต้องดื่มน้ำให้มาก น้ำดื่มสำคัญอย่างไร เมื่อเราผิวแห้งฝ้ามันยิ่งเพียบ ดังนั้นเราต้องทำผิวให้เราเนี่ยให้ชุ่มชื้น ง่ายที่สุดคือการดื่มน้ำให้ได้วันละ 2-3 ลิตร เพราะน้ำดื่มจะเติมให้ผิวเราเนี่ยชุ่มชื้น และก็ช่วยดีท็อกซ์ของเสียออกไปด้วย น้ำดื่มสำคัญนะคะ ไม่ใช่ว่าเราขาดเรื่องของน้ำดื่มได้ไม่ได้ ถ้าหน้าแห้งฝ้ามาเมื่อนั้น ข้อที่ 4 ค่ะ ให้ดูแลเรื่องของสุขภาพภายใน สุขภาพสำคัญ เพราะว่าส่งผลกับผิวด้วย ส่งผลกับฝ้าด้วย ไม่เช่นนั้นเราจะเรียกว่าฝ้าฮอร์โมนได้อย่างไร ฮอร์โมนก็เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของฮอร์โมนข้างในตัวเรา สุขภาพภายในตัวเรา ทีนี้การดูแลสุขภาพก็ต้องมาทั้งการนอนหลับที่ดี การที่ไม่เครียด แล้วก็การที่เราเนี่ยรู้สึกว่าสดชื่นตลอดเวลา ไม่ใช่ว่าการนอนแบบไม่มีคุณภาพ นอนจริงนะ แต่นอนไม่หลับ นอนหลับตื่นตื่น สะสมความเครียดอยู่ สิ่งเหล่านี้จะทำให้ฝ้าของคุณเข้มขึ้น ไม่ใช่แค่ฝ้า หน้าก็จะแก่ด้วยทีนี้ปรับเลยดูแลทั้งภายใน ดูแลทั้งสภาพจิตใจด้วย ลดความเครียดลงยิ้มให้มาก มีความสุขกับเรื่องของปัจจุบันอะไรที่เป็นความทุกข์นะคะ หรือว่าเปลี่ยนแปลงยาก เราก็พยายามปล่อยวางซะ หรือว่าหาสิ่งที่มีความสุขทำณเดี๋ยวนี้เลย เพื่อให้เกิดความสุขในแต่ละวันได้ เช่น ใครชอบร้องเพลง ใครที่ชอบฟังเพลงเพราะๆต้องไม่ใช่เพลงที่อกหักรักคุดนะคะ หรือว่าเป็นพวกละครที่รู้สึกว่าซึมเศร้า หรือว่าอิจฉาริษยา พวกนี้ก็คือจะทำให้จิตเราบางทีเนี่ยจะเกิดความเครียดมากขึ้น ก็พยายามหาอะไรที่มันเป็นไปทางที่บวกผ่อนคลาย สิ่งนี้จะมาเติมเต็มได้ทำให้จิตใจข้างในเราเนี่ยรู้สึกผ่อนคลายดีขึ้น และการนอนหลับก็จะดีขึ้นด้วย และพยายามเลี่ยงสิ่งรบกวนตอนช่วงที่เราจะเข้านอนนะคะ ไม่ว่าจะไปดูคลิปที่มันดูอันตรายน่ากลัว หรือว่าคลิปที่แบบ เก็บมาคิดเรื่องของต่างๆนานาที่เราจะเอาไปสะสมตรงนี้จะทำให้เรานอนหลับไม่ดี พยายามตัดทิ้งค่ะ การนอนหลับที่มีคุณภาพก็จะทำให้ผิวของเราดีขึ้นด้วย ฝ้ากระก็จะได้ไม่มาเยือนนะคะ สุดท้ายข้อที่ 5 ค่ะ มาถึงเรื่องของการกิน เราต้องพยายามตัดสิ่งที่จะทำให้ผิวเราแย่ ก็คือในเรื่องของพวกแอลกอฮอล์เหล้าต่างๆในเรื่องของอาหารที่ไม่มีประโยชน์ เช่น อาหารที่ส่งผลเสียกับผิว แป้งและน้ำตาลสูงๆ ของหวานๆจะทำให้ผิวเราอักเสบด้วย แล้วก็ฝ้าเพียบด้วย พยายามลดพวกนี้ลง แล้วก็กินอาหารที่มี วิตามินเยอะๆ เช่นวิตามินซี วิตามินอี หรือว่าจะเป็นน้ำมันไขมันดีนะคะ เข้าไปช่วยในร่างกายให้ผิวของเราดีขึ้น เช่นอะไรบ้างผักผลไม้หลากสีค่ะ จะมีสารต้านอนุมูลอิสระด้วย เช่นมะเขือเทศ แครอท บีทรูทต่างๆ หรือว่าจะเป็นในเรื่องของ อะโวคาโดนะคะ ก็จะมีไขมันดี ก็จะทำให้ผิวของเราเนี่ยเปล่งปลั่งขึ้น ดีขึ้น หรือแม้แต่การที่เราเนี่ยสรรหาในเรื่องของวิตามินซีต่างๆมาเพิ่ม ส้มก็ได้ ฝรั่งก็ได้ พวกนี้ กินวนนะคะ คือพยายามให้หลากหลายไม่กินจำเจ เราก็จะได้รับวิตามินเข้ามาสู่ร่างกายของเราเนี่ยครบถ้วนหลากหลายอย่างปลาทะเลก็ได้ หรือแม้แต่วิตามิน B พวกนี้เนี่ยจะช่วยเสริมไม่ให้เราขาดก็อย่างเช่นพวกเนื้อสัตว์ไข่หรือว่าจะเป็นเรื่องของเครื่องในก็เป็นตับนะคะ พวกนี้บำรุงทั้งนั้นช่วยในเรื่องของสภาพร่างกายของผู้หญิงเราด้วยค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากเคที่ค่ะสำหรับใครที่กำลังมองหาชุดดูแลฝ้า อยากให้ฝ้าเนี่ยเห็นผลปลอดภัยจางลง โดยที่ไม่กัดลอกเกดแนะนำนะคะ มีชุดดูแลฝ้าของเคที่ที่รีวิวลูกค้าใช้จริงเนี่ยเยอะมากๆทั้งไทยทั้งประเทศลาวแล้วก็ต่างประเทศด้วย 3 ชิ้นนี้เป็น 3 ขั้นตอนง่ายๆนะคะ ในการดูแลผิว ตัวแรกเลยที่แนะนำก็คือที่สุดของเซรั่มฝ้าหน้ากระชับระดับยีนเคที่ตัวนี้จะมี 10 สารสกัดพรีเมียม ช่วยลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีน ฝ้ากระจุดด่างดำ รอยหมองคล้ำเอาอยู่ แล้วก็เรื่องริ้วรอยด้วย ช่วยยกกระชับ ทำให้ผิวเราเต่งตึงขึ้น รูขุมขนเล็กลง รวมไปถึงอาการที่เราเนี่ยเคยแพ้สารมา มีอาการแสบแดง แสบหน้าเวลาออกแดด ตัวนี้ก็จะช่วยลดอาการระคายเคืองด้วย สำหรับส่วนผสมเขาจะเป็นส่วนผสมธรรมชาตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นสารสกัดชะเอมเทศอัลฟาอะบูติน หรือว่าจะเป็นสารสกัดนะกลีซินซอจา พวกนี้จะเข้าไปยับยั้งเอนไซม์ตัวที่กระตุ้นเม็ดสีเมลานิน นี่คือตัวหลักเลย ตรงไปที่สาเหตุทำให้แต่ละคนแต่ละเคสที่ใช้เห็นผลว่าฝ้าจางลงระยะการจางอันนี้ต้องบอกก่อนว่าถ้าคุณเป็นฝ้าตื้นอันนี้จะเห็นผลเร็วกว่า เพราะว่าฝ้าที่มีอยู่บริเวณชั้นที่ไม่ลึกเกินไป ก็จะทำให้จางลงได้ง่ายกว่า แต่ถ้าใครเนี่ยโดนสารมาผิวแดงแสบหน้าฝ้าที่เป็นฝ้าถาวรแล้วลึกด้วย อันนี้ต้องใช้เวลาอดทนนิดนึง แต่สิ่งนี้เนี่ยตัวเซรั่มไม่กัดลอกค่ะ ไม่มีสารอันตราย ก็สามารถทำให้ผิวของคุณเนี่ยปรับสภาพฟื้นฟูเซลล์ผิวให้ดีขึ้น แข็งแรงขึ้น แล้วฝ้าก็จะค่อยๆจางลง วิธีใช้นะคะ ใช้เช้าเย็นเช้าทาบางๆ ตามด้วยกันแดด และตอนเย็นอย่าลืม cleansing ทำความสะอาดผิวหน้า ล้างหน้าเสร็จ ทาเซรั่มทั่วใบหน้ารอบแรก รอบ2ทาซ้ำจุดที่มีฝ้ามีกระค่ะ ถัดมากันแดดที่เราแนะนำเลยว่าต้องใช้ต้องมีกับ BB กันแดด KETHY SPF 50 PA บวกตัวนี้พิเศษนะคะ เขาเป็น Physical Sunscreen ที่มีแร่ไทเทเนียมไดออกไซด์ช่วยสะท้อนรังสีไม่ดูดซับแสง และก็เป็น 4 in 1 ด้วย มีทั้งบำรุง กันแดด 50 เท่า makeup base หน้าใส แล้วก็รองพื้นเกรดพรีเมียม ที่เข้าได้ทุกสีผิว คุณไม่ต้องมาเสียเวลามานั่งเทียบสีทาแล้วมันจะวอกไปไหมคล้ำไปไหมระหว่างวันเหนียวเหนอะหนะหรือว่ามันเยิ้มไหมตัวนี้จะซึมไวเกลี่ยง่ายมากๆแล้วก็ทำให้ผิวเราเนี่ยกระจ่างใสออร่าขึ้นด้วยกับขนาดใหญ่บึ้มเลยนะคะ100 กรัมเพราะว่าเราเนี่ยให้ความสำคัญกับการทาครีมกันแดดทาน้อยจะไม่เห็นผลทาน้อยก็ป้องกันผิวไม่ได้จากแสงแดดตัวนี้100 กรัมคุณใช้ไปเลยเช้าๆ2ข้อนิ้วและก็ทาซ้ำระหว่างวันทุก 2-3 ชั่วโมงถัดมานะคะจะเป็นการดูแลผิวการทำความสะอาดผิวต้องไม่แห้งตึงก็เลยแนะนำเป็นตัวนี้ค่ะสบู่สมุนไพร handmade ว่านนางคำจาก KETHY ที่ไม่มีสารซัลเฟตไม่มีสารเพิ่มฟองล้างหน้าเสร็จ feeling ที่ได้หน้าจับไปปุ๊บนุ่มลื่นชุ่มชื้นนะคะไม่มีความแห้งตึงแล้วก็บวกกับสมุนไพรว่านนางคำไพลลิ้นทะเลแล้วก็น้ำผึ้งที่ช่วยลดสิวลดฝ้าด้วยกับชุดนี้เซตนี้ในราคาพิเศษเพียง 1,260 บาทเท่านั้นส่งฟรีทั่วไทยไม่พอนะคะตอนนี้เรามีโปรพิเศษสำหรับช่วงตรุษจีนด้วยสำหรับทุกออเดอร์ที่สั่งซื้อชุดดูแลฝ้าแถมฟรีไปเลยนะคะเป็นเหรียญมงคลปีวัวทองค่ะนี่เลย รับทรัพย์รับความเฮงนะคะสำหรับปีวัวทองที่จะมาถึงตรุษจีนนี้ก็จะมีสัญลักษณ์นะคะเป็นวัวทองตรงนี้แล้วก็ด้านหลังก็จะมีตัวอักษรจีนเป็นมงคลด้วยเช่นกันพกติดกระเป๋าไว้ได้รับตรงนี้เป็นถุงแดงนะคะถุงแดงก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นมงคลรับความโชคดีแล้วก็ดึงดูดโชคลาภดึงดูดสิ่งดีๆแล้วก็เงินทองไหลมาเทมา ตัวนี้ที่เราให้นะคะเป็นถุงแดงแล้วก็มีเหรียญมงคลวัวทองเนี่ยก็จะเก็บไว้ถ้าได้รับไปเราก็เก็บไว้ในกระเป๋าสตางค์เราหรือกระเป๋าถือพกติดตัวไปทุกที่ก็จะนำพาความโชคดีมาหาเราโชคลาภไหลมาเทมาแล้วก็ทำให้ชีวิตนะคะตลอดปีเฮงเฮงเฮงค่ะอันนี้เป็นของขวัญจากใจของ KETHY นะคะมอบไปเลยกับชุดดูแลฝ้าทุกชุดค่ะสั่งเข้ามาได้เลยนะคะที่ Line ID pockate ตรงนี้หรือว่าจะใต้คอมเมนต์ของ YouTube ก็ได้หรือที่ Facebook นะคะเพจ KETHY เคล็ดลับความสวยเนียนใสโดยไม่ต้องพึ่งศัลยกรรมขอบพระคุณค่ะ